ดุจึงมีซูชิจึงได้ ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาเห็น เฟรนช์ฟรายครับ วัตถุดิบมันก็มีมันฝรั่งเลยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง วิธีทำและขั้นตอนมันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ เอามันฝรั่งนี่ไปล้างให้มันสะอาดก่อนครับ แล้วก็มาปอกเปลือกมันครับ
นี่ครับปอกเปลือกมานี่ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เอามันฝรั่งมาล้างครับ ล้างยางมันฝรั่งมันออกครับ มันจะเป็นน้ำขุ่นๆเลยครับ ล้างจนเป็น น้ำมันนี่เป็นน้ำใสๆ ล้างสามน้ำครับ น้ำแรกผ่านไปแล้ว แล้วเราเอาล้างจากสามน้ำนะ แล้วก็ล้างอีกน้ำที่สามครับ เพราะจนเป็น น้ำที่เราล้างเนี่ยมันเป็นน้ำใสๆนะครับ เห็นบ่ครับเนี่ยน้ำที่สามน้ำล่างมันจะเป็นน้ำใสๆครับ ถ้ามันเป็นน้ำใสๆนี่แสดงว่าโอเคแล้วครับยางมันออกเบิดแล้ว เฮาก็พอครับ วันนี้เราก็จะมาหั่นมันฝรั่ง ที่เราล้างแล้วครับ มันติดมือนะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ ครับ นี่หั่นเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะเอานี่ ไปล้างอีกคือเก่าครับ เจ้ามันฝรั่งนี่ไปล้างอีกเอายางมันออกอีกครับ เข้าไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปแล้วครับ ครับวันนี้เขาก็จะเอามันฝรั่งมาล้างอีกครับ เอามาล้างสามน้ำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้น้ำแรกอันนี้เป็นน้ำที่สองนะครับ ล้างสามน้ำเหมือนเดิมตอนแรกๆ สังเกตเห็นบ่ครับน้ำที่สองมันจะเป็นน้ำใสๆจะเริ่มจะได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเขามาล้างน้ำที่สามต่อนะครับ อันนี้ก็ล้างน้ำที่สามครับ น้ำที่สามนั้นมันจะออกเริ่มน้ำมันใสแล้ว ครับน้ำที่สามนั่นก็น่าพอแล้วครับ มันจะโอเคแล้วครับน้ำมันจะใสละ ล้างประมาณสามน้ำเหมือนกันนะครับ พอแล้วครับ ล้างสามน้ำก็พอ บัดนี้เราก็จะไปเอามันฝรั่งเนี่ยไปต้มนะครับ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ เรามาตั้งหม้อตั้งน้ำให้เดือดแล้วครับ มาใส่เกลือลงไปครับ ก็จะมาต้มมันฝรั่งครับ แล้วก็เอามันฝรั่งลงไปต้มครับ ต้มไว้ประมาณ8 นาทีครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ เราต้มได้ประมาณ8 นาทีนะครับ ก็เอาขึ้นเลยครับเนี่ย ไม่ต้องต้มให้มันสุกนะครับ ต้มจนสุกเดี๋ยวมันจะเละ เราต้มเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาแบบนี้ครับ เอาขึ้นมาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ ไม่งั้นก็เอาไปตากแดดครับ เพราะว่าตอนไปถ้าเอาไปทอดตอนนี้มันจะแตกครับมันจะระเบิด เดี๋ยวเอามันฝรั่งไป ผึ่งแดดผึ่งลมกันนะครับ ครับ หลังจากเราเอามันฝรั่งเราไปผึ่งแดด ผึ่งลมแล้ว มันแห้งแล้วเขาจะเอามาทอดนะครับ มาตั้งกระทะ ไฟกลางๆนะครับ ตั้งกระทะน้ำมันเดือดแล้วก็ลงไปทอดเลยครับ ถ้าเราเอาไปผึ่ง ให้มัน แห้งครับ มันจะระเบิด น้ำมันสิกระเด็นมันสิตับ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 นะครับ เอาก็พลิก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 เขาได้ครับ เดี๋ยวมันจะสุกไปทั่วถึง มันเริ่มจะเหลือง น่ากินแล้วครับทีเนี้ย จะออกเหลืองๆแล้วครับ มันสุกได้ที่แล้วก็เอาขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับเหลือง น่ากินขนาดนี้ ต้องขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันก่อนครับ มาบัดนี้ครับพี่น้องมากินนำกันนะครับ ทอดเสร็จแล้วครับ ลองชิมมึงเด้อ ซื้อกินในห้างมันคือแพงเนี่ย กรอบนอกนุ่มในครับ แม่มีซอสมะเขือเทศนี่ให้ แจ่มเลยครับ กรอบขนาด เป็นไงกับเฟรนช์ฟราย ซื้อกินในห้างมันคือแพงนะครับ เอามาเห็ดกินเลยครับ ซื้อมันฝรั่งมาเห็ดกินเลย เห็ดบริยากครับ ง่ายๆนึง กินได้ตั้งหลาย ครับ สำหรับคลิปทำเฟรนช์ฟรายก็มีสำเนียงแล้วครับ ถ้าชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ